สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rise of Eros ของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคร่าวๆกันสำหรับ การอัปโหลดแพทใหม่ของ Rise of Eros ของเราในวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่โคลอสเซียมกันเลย นี่นะครับ ทั้งเพจนะครับได้ได้แจ้งมาว่าโคลอสเซียมของเราได้มีการรีเซ็ต อ่า นี่ New Colosseum นะครับ ได้ทำการรีเซ็ต ค่า rank ทั้งหมด โอ้ my god ทีนี้ก็จะเป็นโอกาสนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่หรือผู้ที่ อยากจะลองไต่เต้าดูนะครับอ้าวเริ่มแรกเลย เรามาเริ่มกันที่ พี วี พี ประเภททีมเดี่ยวก่อนเลยนะครับ พี วี พี ทีมเดี่ยวนี่หมายถึงว่าเราคัดคนทั้งหมด ตัวละครสี่คน ตัวละครสี่ตัวที่เก่งที่สุดในทีมนะครับนำมาคัดเลือกกันจะเห็นนะฮะจะเห็นที่ว่า แรงของผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่ง โอ้โห นี่คือตำแหน่งที่ยังเหมือนกับว่าเราไม่ได้เล่นเลยเราไม่ได้เล่นเลยเพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มไต่เต้ากันตอนนี้เลยนะครับ และนี่คือโฉมหน้า ตัวละครที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ของผมนะครับ มีสี่ตัวนะครับมีสอง Inase คาทิล่า and ไอรีน อ่า สี่ตัวนี้มีความสามารถพิเศษมากเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอาไว้อธิบายที่หลังนะครับแต่ว่าอยากจะแนะนำว่า Inase เทพไอรีนน้ำแข็ง สองตัวนี้เป็นสองตัวที่แข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งมากๆอ่าอันนี้ก็อันนี้ก็คร่าวๆครับเป็นวิดีโอการต่อสู้คร่าวๆสำหรับ พี วี พี ซึ่ง ง่ายมาก คนกลุ่มอ่ากลุ่มนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นพวก บอท หรือเป็นพวกบอททั่วไปอาจจะไม่ใช่คนคนจริงๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ พอเราเล่นปุ๊บ ลำดับของผมก็จะขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เป็นลำดับนั้นแล้วก็จะได้เพชรมาเพียงเก้าสิบเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำว่า ให้ลองเล่น พี วี พี กัน นี่ถือเป็นโอกาสดีสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเพื่อจะ มาเก็บเพชร เก็บโทเค็นของเราโทเค็นนี่เก็บไม่ยากครับแค่เราขึ้น ลำดับให้ได้ตามนี้นะครับเจ็ดสิบขึ้นไปแปดสิบขึ้นไปเก้าสิบขึ้นไปเราก็จะได้โทเค็นเราก็จะได้เพชรต่อวัน แล้วเราไปเก็บกันที่ Inbox ต่อไปเป็น Special Arena Special Arena ก็หมายถึง เอาทุกทีม เอาเอาเอาตัวละครมา สามทีม ทีมละสี่คน เอามาสู้กันเป็นทีม อันนี้อันนี้คิดว่าผู้เล่นหลายคนคงคงคงทราบแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะ นะครับ ทีนี้ก็เอาเป็นกำลังใจให้การไต่แรงต่อไป ทีนี้ อ่า นี่ นี่คือ Mailbox ที่ทุกๆวันเราสามารถเก็บได้ อันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ Regular Arena Special Arena พวกนี้คือผมอยู่ลำดับต้นๆของของ จะบอกว่าต้นไหมก็ไม่เชิงนะ Regular อ่า อย่าง Regular ของผมนะครับ จะอยู่ที่ได้สามสิบหก ซึ่ง โอ้โห ตั้งแต่ตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปนี่ถือว่าแกร่งกันน่าดูนะครับ ก็ กดรับ กดรับทุกวัน มันจะมีกดรับทุกวัน พวกนี้ลำดับพวกนี้เราพยายามตีโต้ขึ้นขึ้นไปนะครับ มีตีโดนตีขึ้นตีลงตีกลับตีระเบิดเถิดเทิง อันนี้ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของ พี วี พี นะครับ ส่วนหลังจากที่ หลังจากที่ มีการอัปเดตมาแล้วเนี่ย จากข่าวของ อาอารานาอารานาเบีย นะครับ อารานาเบียอันนี้โกงมาก อารานาเบียนี่โกงมากๆ ใน ใน Regular Colosseum กันหรือว่าทีมเดี่ยวเนี่ย ใครมีอาราน่าตัวนี้ถือว่าอยู่ในลำดับต้นๆได้เลยทีเดียว ด้วยการ stun หมู่ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ นี่เป็นตัวปัญหาตัวผมผมที่ผมเจอนะ นี่ผมเจอนะ พอ nerf ปุ๊บ โอเคแล้วสำหรับผมตอนนี้ก็ ก็มีสิทธิ์ที่จะไต่เต้าได้ดีขึ้น อ่า อันนี้สำหรับ แต่ก็ เสียใจแทนด้วยนะครับสำหรับคนที่มีอาราน่าดาวเต็ม ทำให้ เหมือนเสียตัวละครตัวหนึ่งไปเลยไม่น่าเล่นเลย อ่า ส่วนตัวนี้นะครับเป็น เอ่อ เป็นรางวัลสำหรับการอัปเดตจำนวน แปดจิกะไบต์ ว้าว โอเคครับ จบแล้วสำหรับสำหรับคอลอสเซียมนะ อ่า ต่อไปลำดับต่อไปก็จะมีโหมดเข้าใหม่เข้ามา เป็นโหมด เขาเรียก เป็นโหมดการวัดค่าพลังของ ฟีนิกซ์ อ่า นี่เขาทำโหมดมาเพื่อให้ เพื่อให้เราสนุกไปกับมัน แล้วก็มีรางวัลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นระบบคร่าวๆที่ ที่ผมได้ลองดู ได้ลองดูแล้ว เฮ้ย มัน work นะ เออ มันมีอะไรที่น่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะ เออ อันนี้มัน เขาว่าดิ เอ่อ ผมขออธิบายคร่าวๆดีกว่าเนาะ เรื่อง เรื่องความละเอียดยัง ยัง ยัง ยังไม่ต้องไปรู้ลึก ยังไม่ต้องไปเข้าลึกขนาดนั้น โอเค การที่เราจะเล่นเนี่ย มันก็เหมือนกับการต่อสู้ทั่วไปนะครับ มันจะมาการต่อสู้ทั่วไปโดยที่เราคัดเหมือนเดิมตัวละครที่เก่งๆ เข้าไป แล้วก็ทำภารกิจต่างๆ อย่างเช่น ตี monster ให้ตายภายใน สี่ turn แล้วก็จะมี จะมี turn พิเศษขึ้นมาก็จะเป็นเขาเรียกว่า turn cycle หลังจากที่เราตี monster ไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเพิ่ม stack ขึ้นมาหนึ่ง stack จะมี stack พิเศษขึ้นมา ซึ่งจะเพิ่มความสามารถ แล้วแต่แล้วแต่ว่าโหมดนั้นจะมีจะมีการเพิ่มความสามารถอะไรนะครับ จะเพิ่มความสามารถอะไร อ่านี่สำหรับ beginner beginner หนึ่ง ก็จะมีนี่ครับ ดูที่ซ้ายบนนะ ดูที่ซ้ายบนนะ recommend เป็นเป็นท่าที่เขาแนะนำแล้วก็ level ที่เขาแนะนำทีนี้ stack ของ research material เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในในในคลิปอ่าในคลิปถัดไป โอเค ทีนี้เรามาลองดูกันที่ด้านซ้ายล่างอ่าด้านซ้ายล่างก็จะเป็นเป็น Star Challenge หมายถึงว่าเขาจะมีข้อกำหนดในการผ่านด่าน ถ้าเราทำตามนี้ก็จะได้ สาม ดาว แล้วก็เก็บเหมือนกันเหมือนกันกับกับการผ่านด่านทั่วไป โอเค ทีนี้มาดูด้านขวา ด้านขวาเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้ มันสามารถเลือกได้ จะมีอยู่ สาม โหมดก็คืออ่าอย่างเนี้ยอย่างที่อย่างที่ตัวอย่างได้เห็นนะครับ increase e hit ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้เป็นค่าเป็นค่าของ research material ซึ่งเราสามารถเลือกได้ อันนี้แล้วแต่เราจะชอบนะครับสำหรับผมผมชอบผมชอบอันนี้ increase all critical rate อืม เราสามารถที่จะเลือกข้อที่ สามปุ๊บ แล้วก็ไปสร้างทีมได้เลย นี่ โหมดนี้ไม่ไม่ยากทำความเข้าใจกันไม่ยากเท่าไหร่ อ่านี่ครับ ผมก็เลือกทีมเดิม สี่ คน นี่ Inase เทพ ไอรีนน้ำแข็ง คาทิล่าวาเลนไทน์สาม สามตัวเนี้ยมันเป็นตัวหลักของทีมผมเลย ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ Inase Inase ฮีลิ่ง Inase ผี สี่ตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งมาก ลุยด่านไหนลุยได้ทุกตัว อ่ะอันหนึ่งอันหนึ่งผมต้องขอบอกก่อนว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยผมเล่นตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ ตั้งแต่เริ่มเกมคือผมก็ เฮ้ยเกมมันใช้ได้ว่ะ เล่นยังไงก็ไม่เบื่ออ่ะโอเคอ่ะ เริ่มเลยดีกว่า นี่ครับ ก็จะมี สี่ เลเวล สี่สิบนะเป็นศัตรูเลเวล สี่สิบ ซึ่งก็ไม่ยากอะไร ลักษณะห้องก็จะเป็นห้องทดลองอืมของฟินิกซ์เขา เพื่อมาวัดค่า เพื่อมาวัดค่าการโจมตีของเรา อ่ะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ พอเราตีปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นมาหนึ่ง stack เห็นไหมนี่ครับ At the start of the turn cycle is converted to into research result หมายถึงว่าหลังจากที่จะเห็นจะเห็นที่ด้านขวาลำดับ turn ไหมครับ พอถึง turn cycle เมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็จะเอาข้อมูลที่เราค่าของเราที่เราตีศัตรูได้นะไปไปทำการวิจัย อ่า ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันว่าเขาเอาไปวิจัยอะไรนะ <laughs> ต้องไปคุยกับฟีนิกซ์เอา โอเค ผ่านแล้ว ก็จะอันก็จะปลดล็อกสำหรับขั้น beginner สอง อ่า โอเค อ่า ต่อแมตช์ต่อไป เราไปกดที่ next stage ได้เลย ตึ๊บ สำหรับ สำหรับ แมตช์ที่สองก็ศัตรูก็เลเวลเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ สำหรับเสเทพ โจมตีทีเดียวรวบ เจ็ดแสน เรียบร้อย นะ แล้วก็ปลดล็อกขั้นสาม นี่แหละครับ อันนี้ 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 อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับโหมดใหม่นะ สำหรับโหมดใหม่ ที่เขาเพิ่มเข้ามา ดูสิ รางวัลมีแต่ตั๋วทอง ว้าว ยิ่งสูงก็ยิ่งได้ตั๋วทองเยอะ อ่า เอาจำๆไปเลยครับ จัดทีมมาเล่น อ่า ทีนี้จะได้มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไง อ่า เห็นไหม อันนี้ดูดีนะ ดูดี อันนี้ อันนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับ ผมชอบ ผมชอบทีม Develop นะ ทีนี้ทีม Develop เขาก็ตั้งใจทำกันมากเลยนะ โอเค กลับมาหน้า Interface กลับมาหน้า Interface นะ มาอยู่ที่น้องของเรานะครับ Sweetie Fox โอ้ นี่เดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวจะอธิบายกิจกรรมที่ยังมีอยู่นะ ที่ยังมีอยู่ ยังไงแล้วเนี่ย รอดูให้ท้ายให้จบนะ รอดูให้จบ โอเค ต่อไป กิจกรรม voting อ่า Goddess Popularity Vote โหมดนี้ไม่ยากเลย ไม่ยาก อันดับแรก ล็อกอินทุกวัน อันดับที่สอง ถึงเลเวลสามสิบ เลเวลตัวนะ เลเวลตัว เลเวลสามสิบ แล้วเคลียร์ด่านใดก็ได้ ก็สามารถเก็บหัวใจ อ่า สามารถเก็บ สามารถเก็บหัวใจไว้โหวตได้ หนึ่งการโหวตมีผล มีผลอะไร ตัวละครที่ได้รับการโหวตมากที่สุด ก็จะถูกนำไปใส่ชุด costume พิเศษ โอ้ อย่างเจ๋ง เอาจริงโหมดเนี้ย เป็นอะไรที่เหมือน เหมือน เหมือนให้ เหมือนให้รางวัลคนเล่นน่ะ ที่เราทำอะไรได้ ทำฟรีอ่ะ แล้วก็ไปโหวตเอา เนี่ยเห็นไหมฮะ โหวตครบ ยี่สิบเอ็ด ครั้งก็จะได้เพชรครบประมาณ แปดร้อย หรือ เก้าร้อย เก้าร้อย เพชร เฮ้ย โอเคเลยนะ โหมดนี้อย่าพลาดนะ โหมดนี้อย่าพลาด โหมดนี้อย่าพลาด พลาดแล้วยากเลย เออ นานๆมีที โอเค กลับมาหน้า interface เหมือนเดิม พอเราไปดูที่เนื้อเรื่อง main main เนื้อเรื่องของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ามี chapter สิบเก้า ขึ้นมาแล้ว อ่า ชื่อ Echo of Desire ว้าว อะไรกันนี่ มันต้องมีอะไรดี มันต้องมีแน่ๆ มันต้องมีแน่ๆ คำเตือนนะครับ เล่นเกมนี้พยายามเล่น สองมือนะ
Oh yeah!
อ่า พยายามเล่นสองมือนะ เล่นมือเดียวลำบากนะ เล่นมือเดียวลำบาก โอเค ส่วนเรามาสำรวจกันสำหรับกิจกรรมประจำวัน จากที่สำรวจ จากที่ลองดูแล้วนะ มันก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็คือ อัพเลเวล เคลียร์ เคลียร์ด่าน อะไรพวกนี้ สำหรับประจำสัปดาห์ก็เช่นกัน ประจำสัปดาห์ก็เช่นกัน ดูในหัวข้อ achievement นะ achievement นี่ หลังจากดาวน์โหลดนะครับ ต้องไปเก็บนะ อย่าลืมนะครับ เป็นรางวัลของเราเช่นกัน โอเค ส่วน dispatch ไม่มีอะไรใหม่ ไม่มีอะไรใหม่ เรา เรา แต่เราทำทุกวันนะดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด ต่อมา เอาละ มาพูดถึง Summon กัน ช่องแรกจะเป็นการ Summon อาวุธพิเศษ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ เราสามารถเลือกได้ เออ อันเนี้ย อันนี้ดี ไอ้อย่างนี้ผมมองว่าดีมาก มันมีอาวุธบางอย่างที่ผมอยากได้จริงๆแล้ว มันไปออก เอส เอส อาร์ อะไรก็ไม่รู้อะ เออ อันนี้แต่อันนี้ดีครับ มาเพิ่ม เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ มาเพิ่มเปอร์เซ็นต์สำหรับอาวุธ อ่า ก็จะแยก จะแยกคนเลย มีหลิน อะไรนะ มีเลียม ฟินิกซ์ เราแยก เราสามารถเลือกได้หมด อืม อาวุธพวกนี้สำคัญนะครับ เช็คดูดีๆนะ ค่า ค่าความสามารถถือว่าเยอะกว่ามาก โอเค ต่อไป ต่อไปกันเลย Master Balinta หลิน อ่า นี่ชุด costume ใหม่ของหลิน แฟนคลับน้องหลินนะฮะ เอฟ ซี น้องหลิน มากดกันให้ยับ แนะนำเลย ชุดน่ารักมากนี่ ลองเข้าไปดู preview ชุดดู โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เซ็นเซอร์กันหนักมากบอกเลยครับ เกมนี้เหนื่อย คนทำคลิปเหนื่อยอะไรครับ เหนื่อยเซ็นเซอร์ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หน้าโหลด แม่งก็ต้องเซ็นเซอร์ ผมนี่เครียดมาก อ่ะ กดฟรีไปก่อน โชว์ไปก่อนได้ อันนี้ เป็น basic อยู่แล้ว เป็นสุดแล้ว อ่ะ ต่อไป Goddess Select Goddess Summon Select ก็เป็น เป็น มิเรียม อ่า turn นี้ season นี้เป็นมิเรียมนะครับ season นี้เป็นมิเรียม มาไม่นาน พวกนี้จะมาไม่นาน แล้วก็ rerun อ่า rerun จะเป็น Inase ผี อาราน่าผี สองตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามีนะครับ แนะนำเลย จัด Inase Inase ผีเนี่ย หกดาวโคตรเก่ง ผมพูดได้เลย เอาเอางี้ ผมพูดแค่นี้พอ หกดาวโคตรเก่ง แล้วก็จะมี อ่า จะมี rerun มา ก็กดโชว์กันเลย อ่า ไอ้ตู้ ตู้ ตู้ rerun เนี่ย ตู้ rerun เนี่ย ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่า กดไปเถอะครับ กดไปเลย กดไปเลย ยี่สิบ ยี่สิบ ตั๋วนะ มันก็จะได้คืนมา สิบ ตั๋ว เออ เพราะยังไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะ กด สำหรับผมนะ สำหรับผม ผม ผมเป็นคนชอบคนหนึ่งที่ว่ากดสัก ยี่สิบ พอ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ช่างมัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เก่งจริงนะ อ่า เราก็กดไปเฉยๆอะ เหมือนเรากดฟรี สิบ ใบอะ อ่ะ ง่ายๆ นี่ อันนี้ รอบนี้ก็เค็มไปหนึ่งรอบ นี่ก็ได้อาวุธ ได้อะไรมามากมาย คือ อันนี้ไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่ายิ่งกดเราก็ยิ่งได้ตัวแบบนี้ อ่า เก็บตัว เอส อาร์ ไปเรื่อยๆ เพื่อจะนำไป อัพเลเวล พวกนี้นะ กดไปเลยครับ เนี่ย พอกดได้ ยี่สิบ ปุ๊บ แล้วก็จะได้ตั๋วคืนมา สิบ อ่า อันนี้ อันนี้เค็ม ผมพูดเลย เค็มปี ตัดมาที่ อาราน่าผี Inase ผี อ่า เซตผี อ่ะ ผมเรียกเซตผีอะไรกันง่ายๆ เหมือนกัน แม่งเค็มพอกัน บ้าบอมาก เฮ้ย แต่บางทีผมได้นะ อย่าง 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 คาทิล่าวาเลนไทน์อ่ะ ได้นะ กดสิบได้ กดสิบได้หนึ่งครั้ง เออ ถามว่า ถามว่าเราค่อยๆเก็บไปนะ เราเล่น เราเล่น เราใจเย็นนะครับ เราใจเย็นนะ หรือส่วนถ้าใครรวย ใครรวย เติมฮะ ได้โปรดสนับสนุนทีฮะ เกมดีๆแบบนี้ฮะ เกมดี ผมพูดได้เกมดีมาก และอย่างที่บอกไว้นะครับ กิจกรรม Sweetie Fox ยังมีอยู่นะ อ่า รีบมานะครับ รีบมาสุ่มตั๋ว รีบมาสุ่มตั๋ว เก็บตัวละครตัวนี้ไว้ เพราะว่าน่าจะเป็น limited จริงๆนะ ยิ่งสุ่มยิ่งดี ยิ่งได้ ยิ่งเล่น ยิ่งได้ ว้าว แล้วก็ใครที่อยากจะเป็น creator นะ อันนี้ผม ผมก็เป็นสมัครเล่นเหมือนกันนะ ผมก็เป็นสมัครเล่นเหมือนกัน ฉะนั้น การพูดการจาสำหรับคลิปแรกนี้ ก็ยินดีที่ได้รู้จักครับ กับทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาโชว์การจัดการบอสตัวนี้กัน ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ